โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ไก่ 500 กรัม วุ้นเส้นแช่น้ำแล้ว 300 กรัม แครอท 500 กรัม กะหล่ำปลี 500 กรัม ต้นกระเทียม 300 กรัม พริกไทย 2 ช้อนชา ผงรสดี 2 ช้อนชา เกลือ 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา แล้วก็น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะ ใส่น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะ พริกไทย ผงรสดี ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดให้หอมนะทุกคน ผัดให้หอม ผัดให้หอมนะ พอหอมแล้วเราก็ใส่ไก่ไปเลยค่ะ ไก่ ใส่เกลือ น้ำตาลทรายใส่ลงไป ใส่ต้นกระเทียมลงไป ใส่แครอทค่ะ ใส่กะหล่ำปลีค่ะ พอเราใส่กะหล่ำปี แล้วเราก็คนผัด ให้กะหล่ำสุก แป๊บหนึ่ง ผัดให้กะหล่ำสุกนะทุกคน พอกะหล่ำสุกใส่วุ้นเส้นค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไป ผัดให้วุ้นเส้นสุก ผัดให้วุ้นเส้นมันดูดน้ำอะไรมันก็สุกนะทุกคน นี่ค่ะทุกคน เห็นไหมทุกคน น้ำเริ่มแห้งแล้วนะ เริ่มไม่มีน้ำแล้ว โอเค เราผัดเสร็จแล้วนะทุกคน เราก็จะพักไว้ให้เย็นนะก่อนที่เราจะห่อนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวป่อเปี๊ยะจะแตกนะคะ เราก็จะเทนะทุกคน พักไว้ให้เย็นนะทุกคน โอเค นี่ค่ะทุกคนไส้ป่อเปี๊ยะเราก็ได้แล้วนะ เราก็จะพักไว้ให้เย็นนะก่อนที่เราจะห่อนะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนที่ไส้ป่อเปี๊ยะเย็นแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาห่อกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่คือแผ่นป่อเปี๊ยะนะคะ ไส้เราก็เย็นแล้ว เราก็จะมาห่อกันนะ ดึงแผ่นป่อเปี๊ยะมาเลยค่ะ แล้วก็วางแผ่นป่อเปี๊ยะลงไป ใส่ไส้ลงไปนะทุกคน ก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็พันค่ะ แล้วก็ พับข้างๆ พับข้างๆเข้านะทุกคน แล้วก็ห่อให้สวยๆนะ ทำกินเองที่บ้านไม่ต้องสวยก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ง่ายๆ อีกอันหนึ่งจะทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะทุกคน ใส่ไส้ลงไป พับมุมเข้าค่ะ หมุนนิดนึงแล้วก็พับข้างเข้าสองข้างนะ ง่ายๆค่ะทุกคน แล้วก็หมุนค่ะ ก็เหลือตรงนี้ เหลือตรงนี้เราก็ทาไข่นะทุกคน นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆ ค่ะ ทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะทุกคน ใส่ไส้ลงไป ก็ทำตามใจที่เราชอบนะทุกคน ไม่ต้องไปอะไรมากนะ แต่รสชาติก็เพิ่มเอานะคะ ถ้าใครชอบรสแบบไหนก็เพิ่มเข้าไปนะ พับเข้าไป เหลือมุมนะ เราก็ทาไข่ แม่ค่ะ เสร็จแล้ว ง่ายง่ายนะคะ ห่อป่อเปี๊ยะ เดี๋ยวให้แม่แอ๋วห่อเสร็จแล้วกลับมาดูกันใหม่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ป่อเปี๊ยะก็ห่อเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกันนะ เดี๋ยวกลับได้ประมาณ30ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดแล้วเรากลับมาดูกันนะคะ นี่ค่ะทุกคนแล้วเราก็จะมาทอดไฟอ่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ สีสวยเลย ทอดจนเหลืองนะคะ แล้วก็เอาขึ้นนะ นี่ค่ะทุกคน ป่อเปี๊ยะที่ทำเสร็จแล้วนะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ ลองทำกันดูนะ สูตรนี้ได้30ชิ้นนะทุกคน โอเค ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้แม่แอวด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปหน้าต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ